คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องใหม่ที่เล่นไปแล้วนะครับผมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคือเรื่องสารวัตรใหญ่นั่นเองนะครับมาแทนเรื่องเจ้าสมิงนะฮะที่เพิ่งจบไปนะครับโห EP แรกเปิดตัวมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบกระแสดีมากๆนะครับผมมีคำชมออกมาว่า แบบว่าดีมากๆเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องสารวัตรใหญ่เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าพูดถึงการทำงานของตำรวจนะครับผมเปิดมุมมองของการทำงานของตำรวจจริงๆนะฮะวันนี้จะมารีวิวแล้วกันผมเพิ่งดูจบไปนะครับมารีวิวกันสักหน่อยแล้วกันเผื่อใครยังไม่ได้ดูแล้วแบบลังเลว่าจะดูหรือไม่ดูนะครับผมให้8คะแนนแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP แรกนะสำหรับ EP ต่อไปนี่มันจะพีคกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้คะแนนมันอาจจะเพิ่มมาอีกก็ได้แต่ผมส่วนมากผมจะรีวิวแค่ EP แรกนะครับว่าเป็นยังไงผมให้8คะแนนนะครับผมทำไมผมให้8คะแนนเดี๋ยวเราไปฟังกันนะฮะก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับผมพี่เอสกระพงเนี่ยประกบคู่กับเปรี้ยวทัศนียาที่เล่นเป็นสามีภรรยากันนั่นเองพี่เอสเนี่ยมาเล่นเป็นสารวัตรนะครับผมที่ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นอยู่ฝ่ายปราบปรามยาเสพติดแต่ว่าถูกให้ย้ายมานะครับผมให้มาดูแลชุมชนนะครับที่แบบว่าเป็นชุมชนที่แบบมีแต่สิ่งผิดกฎหมายนะฮะในชุมชนนี้นะครับและแบบว่าการทำผิดกฎหมายเนี่ยมันดูโจ่งแจ้งเหลือเกินทั้งที่มีกฎหมายแล้วก็มีตำรวจอยู่แต่ว่าก็ไม่ถูกกวาดล้างไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าประเวณีเรื่องบ่อนเถื่อนนะครับผมเปิดอย่างโจ่งแจ้งเลยแล้วก็มีหลายที่ด้วยนะครับเรื่องการค้ายาเสพติดนะฮะของผู้มีอิทธิพลในละแวกนี้นะครับก็มีตำรวจอยู่นะแต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาแบบบางคนเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งด้วยอิทธิพลที่มันแบบ แบบคับฟ้าของพวกฝ่ายตัวโกงนะครับมีตำรวจดีอยู่แต่ตำรวจดีเนี่ยก็ถูกผู้บังคับบัญชาของตัวเองนั่นแหละที่เป็นพวกเดียวกันแล้วก็แบบเหมือนก้มหัวให้กับผู้มีอิทธิพลยอมเพื่อผลประโยชน์แล้วก็แบบเพื่อความอยู่รอดอะไรเงี้ยตำรวจดีก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้นะครับสารวัตรใหญ่เนี่ยต้องเข้ามาเป็นสารวัตรคนใหม่เพราะสารวัตรคนเก่าก็เหมือนแบบจะเกษียณอายุไปนะฮะก็เลยแบบต้องมาดูแลนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงคะแนนที่ผมให้ก่อนดีกว่า8คะแนนเนี่ยผมให้ทำไมถึงให้8คะแนนอีก2คะแนนหายไปไหนอีก1คะแนนที่ผมหักไปนะครับผมเนื่องจากที่แบบว่าผมว่าฉากคุยกันในบางฉากเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันอืดแล้วมันก็ยืดไปนิดนึงนะครับผมไม่รู้ดิความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าใครแบบจะแบบเอ้ยมันโอเคมันอะไรเงี้ยไม่รู้นะแต่สำหรับผมรู้สึกว่าแบบมันคุยกันแบบรู้สึกแบบอยากให้ผ่านฉากคุยไปความรู้สึกของเราแบบมันคุยกันนานอยากให้ผ่านฉากคุยไปอยากให้แบบเข้าสู่ฉากบู๊เพราะว่าผมว่าฉากบู๊เนี่ยมัน work นะเรื่องนี้นะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าบู๊กันแบบมันอะของป๋าสั่งย่าสอนนะถ้าใครเคยดูละครบู๊ของเขามานะครับจะรู้ว่าฉากบู๊แต่ละฉากบางทีมันดูแบบอั้นๆไปนิดนึงดูแบบไม่ค่อยเต็มที่นะครับถ้าเทียบกับไม่ว่าจะเทียบกับค่ายอื่นนะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยบู๊แบบว่าดูอลังการขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าการตัดต่อที่ใช้เวลานานนะครับที่แบบว่าวาง teaser ไว้เป็นปีๆกว่าจะได้ดูกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากระบวนการการตัดต่อเขาแบบโอเคนะฮะแล้วก็ตัวนักแสดงเนี่ยโอเคด้วยผมว่าเรื่องนี้แบบโอเคนะฉากบู๊เนี่ยผมว่า work อยู่นะฮะดูอลังเหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งคะแนนที่หักไปนะครับผมก็ เพราะว่าผมว่าคิดว่านักแสดงบางคนนะครับยังดูแบบเก่งๆนะยังดูแบบรู้สึกแบบยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยแบบ ยังดูแบบเก่งๆนะฮะหมายถึงพวกนักแสดงที่แบบเล่นเป็นตำรวจหลายๆคนนะครับที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นเขาเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่แบบเขาไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบดูเก่งๆไปนะฮะพวกนักแสดงที่แบบว่าดูแปลกๆตานิดหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่พวกนักแสดงเก่าๆเราก็รู้ผลงานเขาอยู่แล้วแหละนะก็หักคะแนนตรงนี้ไปแล้วกันเพราะว่าดูแบบไม่รู้ดิผมดูแล้วผมรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะพี่เอสเล่นดีมากเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบนักแสดงคนที่มาเล่นเข้ากับพี่เอสอ่ะผมรู้สึกว่าแปลกๆอ่ะไม่รู้อ่ะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะฮะถ้าใครแบบไม่ได้คิดแบบผมก็ดูแบบเอ้ยโอเคแล้วก็ไม่ว่ากันอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมก็เลยหักไป2คะแนนครับแต่เรื่องบู๊เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องเนื้อหาโอเคมากๆเลยนะฮะก็น่าติดตามนะน่าติดตามนะครับดีอ่ะมีหนังบู๊ให้เราดูตลอดนะครับผมอย่างวันมีให้ดูทุกวันเลยนะอย่างจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็มีชุมแพของทางช่อง3ให้ดูชุมแพของทางช่อง3นี่ก็ดีมากผมชอบดูมากเลยนะครับแล้วก็จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ยังมีสารวัตรใหญ่ให้เราได้ดูอีกเป็นอะไรที่แบบว่าสำหรับคอบูเนี่ย นะน่าติดตามนะครับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับเรื่องสารวัตรใหญ่ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะอ่ะ8เต็ม10นะครับใครดูแล้วก็เอามาแชร์ความรู้สึกกันหน่อยแล้วกันว่าคุณคิดแบบผมไหมหรือว่าคิดแตกต่างกันไปนะครับโอเคยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
มันไป เมื่อสุดทางแล้วมันไม่เป็นดังใจคงอยู่ไม่ไหว ถอยลงมาหันลงมา แล้วเดินกลับหลังต่อไปแม้ว่าใจจะทนแทบไม่ไหว แต่ต้องยอมรับความจริง ให้เธอทิ้งเขาได้อย่างไร ถึงจะมีใครใครเข้ามาดีแค่ไหนแต่ฉันไม่เคยเปิดใจ เธอไม่รู้ไหมเพราะว่าใจของฉันมันคิดว่ายังมีหวัง คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อยกันไป หรือความจริงแล้วเธอไม่เคยต้องการมีฉันข้างในหัวใจ มีแต่ฉันที่มันไม่ปล่อย เป็นคนที่เคยศรัทธ ตามหาความรักมาตลอดโหยหาความรักความเมตตาความกรุณาและอ้อมกอดติดอยู่ในบ่วงเสน่หาแต่ไม่ใช่อะไรที่มันยิ่งใหญ่หรอกเธอที่มอบหัวใจฉันดีแค่ไหนเธอก็ยังไม่รัก เธอมาหักหลังหลอกลวงหลอกใช้ให้ฉันไว้ใจจนกลายเป็นทาสผ่านวันเวลาก็โดนซ้ำๆหล่อหลอมจนกลายเป็นปีศาจปีศาจที่มันไม่เชื่อในความรักรักแท้ไม่มีอยู่จริงที่บอกว่ารักกันตลอดมาก็แค่ลมวาจาที่ไม่เคยรับรู้มัน
มองฉันเป็นของตายให้ความหวังเพื่อให้ไม่เดินจากไป บางวันเธอก็ไล่ฉันอีกวันเธอกลับบอกให้รอ
ถึงจะมีใครใครเข้ามาดีแค่ไหนแต่ฉันไม่เคยเปิดใจ เธอรู้บ้างไหมเพราะว่าใจของฉันมันแค่ว่ายังไม่ไหว คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อยกันไป หรือความจริงแล้วเธอไม่เคยต้องการมีฉันข้างในหัวใจ มีแต่ฉันที่มันไม่ปล่อย ยังคงหวังว่าจะมีสักวัน ที่ฉันจะลืมมันไป
ตลอดทำไมปล่อยกันแท้จริงเธอไม่เคยจับฉันไปแต่ไปเธอไม่เคยรักไม่ได้ฉันคนเดียวที่มันโง่งมงาย Say goodbye bye ต่อให้รักเธอแค่ไหนเธอรักเขามากใช่ไหม Fuck.